อย่าลืมกดถูกใจกด กระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะครับ กุมภาพันธ์ครับ ซึ่ง 5 กุมภาพันธ์ วันนี้เราก็จะมาดูเป้าของหุ้นครับ เป็นเกี่ยวกับ EV นะครับ ต้องจากภาพนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณ eFinance ไทยนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก eFinance นะครับ efin นะครับ 7 หุ้นเกาะเทรน EV นะครับ โตแค่ไหน 1 ปีในรอบ 1 ปีนะครับ แต่เราจะไม่ดูเราดูจากตรงนี้แล้วเราก็จะไปดูที่ว่าเป้าของเขาคืออะไรนะครับ ของแต่ละบริษัทนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ดูตัวที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ DELTA นะครับ ดู DELTA นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ดูเซตกันก่อนแล้วกันนะเซตของวันนี้ก็ มีแนวโน้ม ยังคงอยู่ในกรอบนะครับ ก็ ยังมีแนวโน้ม sideway ในด้านข้างนะครับ ถึง ลงนะครับตามซิกแซกนะครับ ซึ่งถ้าดูจากกราฟก็เป็นแนวโน้ม ขาลงนะครับ โดยยืนยันด้วย ADX ก็คือ DI ลบนะครับ อยู่ที่ 24 ก็คือเกิน 20 ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะลงสูงครับสำหรับ DELTA ส่วนเป้าหมายนั้นนะครับ ก็ดูที่ efin New นะครับ เป้าหมายนะครับก็คือราคาที่ โบรกเกอร์ให้นะครับ ก็ราคาเป้าหมายของ DELTA นั้นอยู่ที่ 200 บาทนะครับ KGI ให้ไว้ 200 บาทนะครับ ก็แนะขายนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่ 472 บาท คิดว่ามันจะลงมาที่เป้า 200 บาทนะครับ CIMB ก็ให้ไว้แค่ 340 นะครับ ก็ตอนนี้ก็เกินไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น น่าจะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับสำหรับ DELTA นะครับ ให้ไว้เมื่อ 11 เดือน 1 นะครับ แล้วก็ KGI ก็ ให้ไว้วันที่ 29 เดือน 1 นะครับ ก็คือมกราคมที่ผ่านมานะครับ เป้าหมายอยู่ที่ 200 บาทนะครับ DELTA นะครับ ซึ่งถ้าดูจาก รูปภาพนะครับ ก็จะเห็นว่า เขาบวกขึ้นไปถึง Market Cap นะครับ โตขึ้นไปเพิ่มขึ้นถึง 924% นะครับ สำหรับ DELTA นะครับ ก็ตัวถัดมาครับตัว EA นะครับ EA นั้นเป้าหมายใดนะครับก็ EA นะครับ สำหรับกราฟนะครับก็ยังมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า มี DI ลบ นั้นอยู่ที่ 17 นะครับ มีปริมาณการซื้อขาย ก้ำกึ่งกันนะครับ ก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากกรอบเขาอยู่ กรอบด้านบนนะครับ ก็จะสูงสุด ที่ประมาณ 69.50 แล้วก็ จะสามารถลงมาต่ำสุดได้ที่ 61.50 นะครับ กรอบประมาณนี้นะครับ แต่ดูแนวโน้มก็ยังคงเป็นโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็น sideway ไปเดินข้างหรือ sideway down ลงมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขามี parabolic อยู่ด้านบนนะครับ แต่ตัวที่ยืนยันว่าจะเป็นขาขึ้นก็คือเป็น DA ลบนะครับไม่เกิน 20 นะครับ ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ส่วนราคาเป้าหมายแล้วก็ดูที่นี้นะครับ ราคาเป้าหมาย ก็หยวนต้านะครับ เป้าหมายแรกนะครับ วันที่ 25 เดือน 11 นะครับ ของปีก่อนนะครับ เป้าหมายอยู่ที่ 44 บาทนะครับ รับหยวนต้านะครับ 44 บาท ตอนนี้ก็ขึ้นมา 60 63 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ประเด็นคือเราต้องหาตัวที่เขาอัปเดตก่อนนะครับ ตั้งเป้า น่าจะราคาน่าจะขึ้นไปเยอะนะครับ โตกว่าเดิมนะครับ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ เดิมนั้นราคาอยู่ที่ 44 บาทนะครับ สำหรับ โบรกเกอร์ยนต้าให้ไวนะครับ แต่ถ้าดูจาก แนวโน้มหรือการปฏิบัติการก็ น่าจะมีโอกาสเติบโตได้นะครับ เป้าหมายก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ทำ new high กำไรเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับ อ๋อ นี่ครับ เห็นเป้าหมายแล้วครับ โบรกเกอร์ฟิลิปให้ 52.50 นะครับ CMB ให้ 54 ฟินันเซียไซรัสให้ 56 บาท ราคาเฉลี่ยก็ 54.16 เป็นราคา ที่เหมาะสมนะครับ เป็นราคาเป้าหมายนะครับ ก็มีการเติบโตนะครับ AE ก็ถือว่าไปได้สวยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็เกินเป้าไปเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ เอาขึ้นมาทำ new high แล้วก็มาสร้างพื้นฐานใหม่บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ราคาพื้นฐานใหม่นะครับ อยู่ที่ 60 ครับประมาณนี้นะครับ โดยที่ราคาเป้าหมายก็อยู่ที่ 54 บาท ก็ยังคงต้องมีอนาคตต่อไปนะครับสำหรับตัว EA ครับเดี๋ยวก็จะไปดูตัวอื่นถัดไปนะครับ NEX นะครับ เป็นรถบัสไฟฟ้าแล้วก็รถมินิไฟฟ้านะครับ รถตู้ไฟฟ้านะครับ สำหรับ NEX นะครับ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงถึง 557% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ NEX ก็มีการพุ่งขึ้นทำกำไรนะครับ แล้วก็ sideway ไปออกด้านข้างครับ ก็ราคาก็จะอยู่ระหว่าง 5.6 ต่ำสุดก็จะเป็น 4.88 นะครับ 4.88 จุด 5.6 นะครับ แนวโน้มก็ยังคงเป็น sideway up นะครับ เพราะว่ามี DA ลบอยู่ที่ 13 ซึ่ง ใน กฎหรือข้อบังคับ ก็คือถ้าต่ำกว่า 20 ก็ถือว่ามีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ นี่นะฮะเราก็เรียงเส้นกัน อย่างสวยงามนะครับ มี ADX อยู่บนสุด มี DA บวกอยู่ตรงกลาง แล้วก็ DA ลบนั้นอยู่ล่างสุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยดูการ ปริมาณการซื้อขายนะครับ ก็ซื้อมากกว่าการขาย ก็ถือว่า ก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อีกนะครับสำหรับตัว NEX นะครับ NEX Point Public Company นะครับ ก็ถ้าดูราคาเป้าหมายนะครับ ของ NEX เราก็ต้องดูที่ ราคาเป้าหมายนะครับ ซึ่ง จากผลการดำเนินงานก็น่าจะดูนะครับว่าเขาทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับ ใน สอบทาน 3 เดือนนะครับ ก็ทำกำไรเยอะมากกว่าเดิมนะครับ ถึงเกือบ 10,000 นะครับ แล้วก็ใน 9 เดือนก็มากกว่าเดิม 20,000 นะครับ ก็ถือว่ามีกำไรสูงนะครับสำหรับ NEX ครับ ส่วน เป้าหมายนั้นอยู่ที่ใดนะครับ เป้าหมาย ก็ยังคงไม่เห็นนะครับ ยังคงไม่มีนะครับจากข่าวนี้ครับ แต่ถ้ากดเข้าไปดูก็น่าจะมีนะครับ ดูโดยรวมแล้วก็ สูงสุดที่ 5.6 ครับ มีโอกาส แตะ new high ครับตรงนี้ ตัวนี้ 5.65 นะครับ new high แต่ดูจาก การดำเนินงานกำไรนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับสำหรับตัว NEX นะครับ ตัวถัดมานะBANPUนะครับ BANPUก็ เพิ่มขึ้นถึง 4.09% นะครับ ในด้านรถไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้านะครับ สถานีชาร์จนะครับBANPUดูกันหน่อยนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ADA ลบต่ำกว่า 20 นะครับ แล้วก็ดูเป้ากันครับ ก็ สุดหนักเพราะอะไรครับ สาเหตุทำไมอ้วมนะครับ ก็มาจากโควิดนะครับ ราคา โบรกเกอร์ต่างๆก็แนะขายนะครับ บัวหลวงแนะขายนะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 8.9 นะครับ เอเชียพัฒน์แนะถือนะครับ ราคาเป้าหมายที่ 8.5 นะครับ กรุงศรีก็ถือนะครับ ราคาเป้าหมายที่ 7.90 ยนต้าเก็งกำไรนะครับ 7.80 นะครับ โดยเฉลี่ยก็ราคาเป้าหมายที่ 8.275 นะครับ ก็ downside จากราคาปิดล่าสุดที่ 13.8% นะครับ ก็มีแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าแต่ละโบรกนั้นก็ให้ราคาต่ำกว่าราคาปัจจุบันนะครับ ราคาเป้าหมายต่ำกว่าปัจจุบันเยอะนะครับ อยู่ที่ 8 บาท แต่แนวโน้มของกราฟนะครับเขาบอกว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ ดูจากการซื้อการขายนะครับ เมื่อวานซื้อมากกว่าครับ มากกว่าขายนะครับ หุ้นก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ราคาเป้าหมายกับราคาของปัจจุบันนั้น การขัดแย้งกันนะครับเราก็ต้องเชื่อกราฟนะครับ BANPU ก็ยังคงมีอนาคตนะครับ ก็เข้าทำเก็งกำไรช่วงระยะสั้นๆได้นะครับ ถัดมาครับ BCP นะครับ เมืองลิเธียมสถานีชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็น่ามีโอกาสทำกำไรนะครับ เพิ่มขึ้นถึง 0.40% นะครับ ถ้าเป็นทำเมืองลิเธียมทำแบตเตอรี่ออกมาได้ขายได้เยอะก็น่าจะมีโอกาสนะครับ แล้วก็สถานีชาร์จนั้นก็ยังเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แต่อนาคตก็ต้องเพิ่มขึ้นมากนะครับ CP เดี๋ยวเราดูกันนะครับ บางกอก Corporation นะครับ BCP อ๋อบ้านใช่บางกอกนะครับ เป็นบ้านฉาง Corporation ดูนะครับ BCP หุ้นเด่นวันนี้นะครับ BCP Turnaround นะครับหุ้นรับข่าวไปหรือยังนะครับ ก็ราคาเป้าหมายนะครับหยวนต้าให้ไว้ที่ 31 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาที่ 25 บาทนะครับ ฟิลิปให้ไว้ที่ 25.50 นะก็ตอนนี้ก็ถึงราคาเป้าหมายครับ ก็แต่ดูจากแนวโน้มก็มีโอกาสขึ้นนะครับ แนวโน้มก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมี DA ลบอยู่ที่ 23 นะครับ ก็คงจะต้อง sideway ไปด้านข้างสักพักหนึ่งนะครับ ก็มีปริมาณการขายมากกว่าการซื้อด้วยนะครับ ก็ยืนยันแนวโน้ม sideway down นะครับ 2 ตัวก็ยืนยันแนวโน้ม sideway down มาดูตัวกราฟอีกก็ยืนยัน sideway down เนื่องจากมีพาราโบลิกด้านบนนะครับ ก็รอซื้อรอรับที่ประมาณ 23.50 บาทนะครับ ก็จะต่ำได้ที่สุดตรงนี้นะครับ หรือตอนนี้เข้ามา ต่ำสุดที่ตรงนี้แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะรับได้ที่ 25.50 นะครับแล้วก็รอดีดตัวกลับขึ้นไปที่ 27.50 นะครับ ก็เป็น new high นะครับ ก็ทดสอบตัวที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วครั้งที่ 3 นะครับ ก็ถ้าทะลุ 27.50 ขึ้นไปก็มีโอกาสขึ้นไปต่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็น BCP ครับ ก็เป็นสำหรับ BCP ถัดมาก็ GPSC นะครับ ก็ลดลงนะครับ 9.23% นะครับ GPSC นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ GPSC ครับ ราคาก็ร่วงลงมาถึง 76.25 นะครับ ก็ถ้าดูจากกราฟก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ sideway down นะครับ ดูราคาเป้าหมายครับ ราคาเป้าหมายนะครับบัวหลวงนะครับแนะซื้อนะครับ ราคาเป้าหมาย 80 บาท เป้าหมายให้ ราคาเป้าหมายไว้ที่ 80 บาทสำหรับบัวหลวงนะครับ โดยโนมุระนั้นให้เป็นกลุ่ม bullish แนวโน้มเติบโตนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ ก็ถ้าตอนนี้มีโอกาสลงเป็นขาลงก็ต้องช้อนเอาไว้นะครับ ก็รอรับที่ประมาณ ต่ำสุดก็น่าจะประมาณตอนนี้นะฮะ 76.25 นะครับ กรอบนะครับ เมื่อเข้ามาชนกรอบต่ำสุดเขาก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ GPSC นะครับ พอเขามาชนตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะเด้งกลับขึ้นไปที่ประมาณ 84 85 นะครับ โดยที่เป้าหมาย เมื่อสักครู่บัวหลวงให้ไว้ 80 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับดูจากกราฟนะครับ ข้อมูลจากกราฟ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น CHO นะครับแท็กซี่ไฟฟ้านะครับรถลอนดอนนะครับ CHO นะครับตอนนี้ก็ลดลงไปถึง 12.52% นะครับ CHO เดี๋ยวเราไปดู CHO นะครับตอนนี้ก็ กราฟเป็นแนวโน้มขา ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามี BA ลบนั้นต่ำกว่า 20 นะครับ ปริมาณการซื้อมากกว่าการขายนะครับก็ แล้วก็แท่งก็เป็นสีเขียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีพาราโบลิกอยู่ด้านบนนะครับ แต่ดูจาก ซิกแซกนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับ โดยที่น่าจะไปสูงสุดที่ 0.62 ครับ แล้วก็มี ต่ำสุดที่ 0.53 นะครับ ก็ 0.53 ก็ 2 นะครับ แล้วก็มีเป้าน่าจะไม่เห็นเป้านะ เพราะว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ เป้าก็ยังไม่มีนะครับ หุ้นขนาดเล็กหลายโบรกเกอร์ก็ไม่ได้มองไม่ได้บอกเป้านะครับ เราก็จะไม่ค่อยเห็นเป้านะครับแต่ถ้าดูจากผลการดำเนินงานนะครับ ของเขานะครับก็จะเห็นว่า 3 เดือนนั้นก็ทำกำไรมากกว่าเดิมมโหฬารเลยนะ มากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับปี 62 กับปี 63 ปี 63 นั้นทำกำไร 30,000 กว่าล้านนะครับ ในระยะเวลา 3 เดือนนะครับก็ถ้า สอบทาน 6 เดือนก็จะได้แสน ก็ถือว่าได้มากกว่าเดิมตั้งเยอะนะครับ มากกว่าเดิมกว่าเท่าตัวนะครับนี่ก็ น่าสนใจนะครับก็ต้องซื้อเอาไว้ สำหรับท่านนักลงทุนที่ ถือระยะยาวนะครับตัวนี้มีโอกาสนะครับก็ ตอนนี้ก็พ้นจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยนะครับเลย 0.53 ไปแล้ว ครับก็มีโอกาสขึ้นอย่างเดียวนะครับตัวนี้ ถือว่า ดีมากนะครับ ตอนนี้ราคาที่ 0.5354 55 นะครับ56 นะครับสะสมแถวนี้ก็ รอพุ่งขึ้นไปนะครับก็จะไปทะลุ ตรง 6.0.62 นะครับ อันนี้ครั้งที่ 1 อันนี้ครั้งที่ 2 ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็ขึ้นยาวนะครับ อ๋อแนว ต้านถัดไปก็อยู่ที่ 0.7 นะครับ 76 พอเขาขึ้นมาเยอะแล้วนะ ขึ้นมาครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ก็ ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ก็น่าจะทะลุนะครับ CHO ครับ ก็เป็นหุ้นที่มีโอกาส ทำกำไรอย่างสูงนะดู จากที่เขาทำกำไรมานะครับ หุ้นแบบนี้ก็น่าจะพุ่งขึ้นแต่ตอนนี้ตลาดยังไม่รับทราบถึงผลกำไรนะครับ ก็ ต้องรอ ครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มของหุ้นแต่ละตัวนะครับของ ที่ได้ผล มาจากการทำ EV นะครับ หุ้นเกี่ยวกับ EV นะครับ ก็อันนี้ก็ดูคร่าวๆแล้วก็ เป็นอ้างอิงนะครับ ถ้านักลงทุนได้เห็นนะครับ แนวโน้มนะครับ ก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืม Subscribe กดติดตามไว้นะครับขอบพระคุณมากครับ
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบขอกำลังใจสักนิดหนึ่งนะคะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็กด Subscribe ถ้าดูใน Facebook ก็กด See First ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกๆการดูนะคะ